สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อีกแล้วเด้อ ในมื้อนี้เช้ามื้อนี้ก็บ่แม่นเช้าดอกพี่น้องก็สวยแล้วล่ะ อันข้าวตัวนี้ เป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ต้นกำลังแบบว่ามัดมนจ้ะ เพิ่นเขียวเข้มดีจ้ะข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นี่เพิ่นเพิ่นกำลังถือกน้ำเด้อพี่น้อง อันเพิ่นแล้งมาโดน อันตายแล้วตายอีกเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านมียายเก่งนี่ ฝนพึ่งมานี่ล่ะในช่วงนี้ล่ะกำลังพึ่งมาแต่ว่าน้ำยังบ่ทันได้เต็มที่ดอก ยังบ่ทันได้มีน้ำขังเขาขังน้ำดอกพี่น้อง อันสิมาแนะนำอ่ากล้าหอม ข้าวเหนียวขาววิสุทธิ์เนาะพี่น้องเออ มียายเก่งก็เว้าไปก็ลงหน้าลงหลัง อันนี้เป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์สำหรับผู้ที่อยากได้ไปเฮ็ดสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแม่ยายเก่งสิให้เบิ่งนี่ลกลกมานี่ อันอันนี้สิจัดส่งเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ข้าวตัวนี้ จัดส่งเพิ่นนี่ หากหลายหลายพี่น้องหากเพิ่นหลายหากหลายเพิ่นบ่ล่มพี่น้องเพิ่นเพิ่นสิต้นเพิ่นสีเขียวเข้มเลย เข้มกว่าข้าวตัวอื่น เขียวแบบเขียวแบบปื้อๆล่ะล่ะนั่นเบิ่งเอา อันเงาะกำลังสีถือกน้ำถือกฝนเด้อพี่น้องเด้อกำลังเขียวสัดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ อันเพิ่นได้พันเขาไปแล้วบัดนี้น้ำท่วม น้ำท่วมหรือว่าแล้งฮัดเขาบ่เกิดจังสิอยากสิเอาไปสามเด้อพี่น้องเด้อก็ติดต่อแม่ใหญ่เก่งได้นี่กล้าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์กินดีกินแซ่บเป็นข้าวต้นเตี้ยบ่ล้มเด้อพี่น้องเด้อกินแซ่บอีหลีผู้ใดได้ไปเพิ่นก็บอกโอ้ยแม่ใหญ่เก่งเขาก็แต่แม่นกินแซ่บได้หลายพร้อม เออ นี่ล่ะข้าวตัวนี้แซ่บอีหลีอาจารย์เพิ่นพัฒนาได้ดีอีหลี อาจารย์ประเทศไทยเฮานี่ล่ะ เออก็ขอขอบคุณเพิ่นอยู่เนาะก็ติดตามผลงานของเพิ่นตลอดนี่ล่ะอันข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นี่ล่ะพี่น้อง ภาวนาให้ฟ้าฝนตกลงมาแม่ยายเก่งสิได้ขังข้าวใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ผู้ใดสนอกสนใจเด้อพี่น้อง อยากได้ต้นกล้า อยากเอาไปสาม อืม ผู้ใดบ่มีที่เพิ่นหาสายพันธุ์โอ้ยอยากได้มาลองจักมุมจักแก่หนึ่งเด้วางสิก็โทรหาเมียเก่งสุดน้อยสุดใหญ่ก็มาพี่น้องลกให้เบิด อันนี้มือมือนี้นี่สิลกไปภาคใต้พุ่นเด้เออ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอัน ใส่กระถางใส่กล่องเพิ่นเนาะเพิ่นอยากได้ทางภาคใต้เพิ่นหม่องใดส่งก็ได้พี่น้อง อืมส่งทางแฟซเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮียเก่งเตรียมจัดสิให้เพิ่นนี่ได้ลกผุ่นผู้หนึงเพิ่นก็ลกถาอยู่ทางผุ่นไม่ใหญ่ไหม ขอแนะนำโทรหาแม่ใหญ่เก่งเลย อยากได้ต้นกล้าเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ไปผู้ละนิดละน้อยจั่งซี้แหม ขอแนะนำมันงามอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขานั่นจะหล้ากว่ามะลิอยู่ประมาณสองอาทิตย์พู้นละพี่น้องก็เป็นข้าวหนักแหน่นิดนึง อย่าไปลงโคกๆ เออ ผู้ลางคนเพิ่นบ่รู้เนาะเพิ่นไปลงโคกๆเพิ่นก็ข้าวเพิ่นก็แก่แล้วมันมันลีบเนาะพี่น้องน้ำบ่พอก็เอาลงอันเลิกแหน่จักหน่อย ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงเพิ่นจั่งซี้นะ อืม เราก็ศึกษาเอาเนาะพี่น้องเนาะก็คือกันกับแม่ใหญ่เก่งนี่ก็ศึกษาไปเรื่อยเออปีนี้มันเป็นแบบนี้ ปีหน้ามันเราก็เปลี่ยนอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะเปลี่ยนหาเบิ่งแต่ว่าพันธุ์ข้าวเพิ่นดีเพิ่นกินแซ่บเพิ่นได้หลายเด้อพี่น้องเด้อตอบโจทย์เลยนี่ต้องหาไปใส่นาไว้จักนิดจักหน่อยก็ยังดีข้าวเหนียวนั่นเออเพราะว่ามันบ่ล่มอย่าไปใส่แต่โตล่มเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกจักว่าจักปีสิบยี่สิบปีสามสิบปีก็ใส่ตั้งแต่ข้าวโตเก่าลองปรับเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเบิ่งว่าข้าวที่ดีกว่านี้ก็มี เปลี่ยนลองมาเบิ่งนี่แม่ใหญ่เก่งขอแนะนำข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อแบบต้นกล้า แต่แบบเม็ดพันธุ์นั่นเบิดแล้วบ่มีจ้ะเบิดแล้วจ้ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อจ้า